พอพี่โอเข้ามายิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมห้องนี้ตั้งใจรำผิดปกติ ที่แท้ก็มีคนเฝ้าดีนี่เองจังครูไผ่จะได้ไม่เหนื่อยมากปกติสอนห้องนี้ครูไผ่ต้องใช้พลังมากเลยค่ะใช้พลังในการรำน่ะหรอคะ
ดี ปก ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ใช้พลังในการเล่นกับลูกศิษย์ห้องนี้ให้สนุกไปเลยค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้จริง
ค่ะ
ๆ ตั้งใจรำนะคะ แล้วก็คุยสนุกค่ะ แต่บางทีเนี่ยคุยเสียงดังมากไปหน่อย พอเสียงคุยได้ไปกระทบหูยักษ์ใส่แว่น
หน่อย
เอ้ยไม่ใช่ พี่โอผู้จัดการโรงเรียนเดินเข้ามาตรวจความเรียบร้อยนิดหน่อยค่ะ
ก็จะ
แต่รอบนี้ยืนดูนานแฮะ
ค่ะ
นักเรียนเกรงไปหมดแล้วนี่ แต่ก็ดีเหมือนกันค่ะ
เนี่ย
นานๆจะทำตัวเรียบร้อยสักทีนะห้องนี้
ยืน
เฝ้าหน้าเป็นยักษ์เลยดูสิ พอพี่โอออกไปแล้ว
ปวดหัว
ทำไมปวดหัว
วันนี้ไม่สบาย พอพี่โอเข้ามายิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่
ปวดหัวเพราะไม่สบาย แต่ว่าโทษพี่โอไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ